สวัสดีครับทุกคนผมโยนะครับเป็น R&D ของ Pariyawat Laboratory นะครับวันนี้โยมีตัว item หนึ่งนะครับผมที่จะมาแนะนำนะครับและก็พาทุกคนให้มารู้จักกับตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Magic White Essence นะครับน้ำตบตัวนี้นะครับผมจะเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะครับผมเป็นตัวแรกของขั้นตอนของการบำรุงผิวนะเราล้างหน้าเสร็จนะครับผมให้เราใช้ตัว Essence ตัวนี้นะครับผมหรือว่าตัวน้ำตบตัวนี้นะครับมาปลอบประโลมผิวเราจะได้เติมน้ำให้ผิวนะระคายเคืองลดการอักเสบนะครับผมแล้วก็ทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของอาการหน้ามันสำหรับใครที่หน้ามันที่เกิดจากการที่ผิวหน้าของเราขาดน้ำนะครับแล้วส่วนผสมสำคัญของตัว Magic White Essence หรือว่าตัวน้ำตบตัวนี้มีอะไรบ้างตัวแรกนะครับผมจะเป็นตัว Galactomyces นะครับผมตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิวนะครับผมเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับและที่สำคัญลดในเรื่องของริ้วรอยนะครับทำให้ผิวหน้าของเราเนียนมากขึ้นช่วยทำให้รูขุมขนกระชับเล็กลงด้วยนะครับตัวที่2นะครับผมจะเป็นตัว niacinamide นะครับผมหรือว่าตัววิตามิน B3 นะครับซึ่งวิตามิน B3 นะครับผมสรรพคุณคือเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการลดการขนส่งเม็ดสีนะครับทำให้ผิวหน้าของเราสว่างกระจ่างใสลดในเรื่องของริ้วรอยนะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดความมันส่วนเกินและที่สำคัญช่วยในเรื่องของการทำให้การอักเสบหรือว่าสิวอักเสบของเราดีขึ้นด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับผมจะเป็นตัว Humectant นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวกลีเซอรีนแล้วก็ butylene glycol นะครับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการดึงความชุ่มชื้นจากรอบๆตัวนะครับผมมาเกาะที่ผิวหน้านะครับทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นมากขึ้นยังไม่หมดนะครับผมในตัว Magic White Essence ตัวนี้นะครับผมยังมีตัว Hyaluronic Acid นะครับซึ่งช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิวนะครับผมทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับผมและที่สำคัญช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆของเราดีขึ้นด้วยและสุดท้ายนะครับผมในตัว Magic White Essence ตัวนี้นะครับมีตัว Biosaccharide Gum 2นะครับซึ่งสารตัวนี้นะครับผมมันจะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวลดในเรื่องของริ้วรอยนะครับผมทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยและยังช่วยในเรื่องของการลดปัญหาผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายด้วยนะครับผมทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงที่กำลังมองหานะครับผมตัว First Care ในการดูแลผิวนะครับผมแนะนำตัว Magic White Essence ตัวนี้ได้เลยนะครับผมตบเป็นตัวแรกก่อนที่เราจะทาเซรั่มหรือทาครีมนะครับสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นนะครับใครที่ใช้ตอนกลางคืนนะครับผมใช้ตัวนี้ตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวหน้าของตัวเองจะละเอียดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็น่าจะชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ